วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาชม แปลงมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบนะครับซึ่งปลูกได้ประมาณ 3 ปีนะครับก็เริ่มทยอย ติดจั่นออกผลแล้วนะครับ ไร่นำโชคอุดรธานีของเรานะครับ การปลูกมะพร้าวน้ำหอมก้น จีบนะครับ เราต้องเน้นสายพันธุ์แท้นะครับ สายพันธุ์แท้ปลูกมะพร้าวทั้งทีนะครับ ต้องปลูกสายพันธุ์แท้ให้ได้นะครับ ซื้อจากสวนที่เชื่อถือได้นะครับ ไร่นำโชคอุดรธานีของเราก็ใช้พันธุ์มะพร้าวจากร้านนทีนะครับหนองเม็ก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นแยกหนองเม็กนะครับเลี้ยว ไปจากอุดรมุ่งหน้าไปทางสกลก็เลี้ยวขวาแยกหนองเม็กเข้าไปประมาณ2 กิโลนะครับก็จะเจอ ร้านขาย ต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยนะครับ ร้านนทีมะพร้าว น้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ นี่ก็พาชมแปลงก่อนนะครับ เคล็ดลับการปลูกนะครับเราซื้อต้นมะพร้าวมาแล้วอย่าเพิ่งเอาลงดินนะครับ ให้มาเพาะ เลี้ยงใส่ถุงดำไว้ก่อนนะครับ ใช้หรือว่าใครไม่มีก็ใช้ถุงปุ๋ยนะครับใส่ดินแล้วก็ เอาต้นมะพร้าว ลงนะครับแล้วก็ เอนนะครับเอนไปทางทิศตะวันออกนะครับ เอนลง ถึงดินเลยนะครับ ให้ลาดไปกับดินนะครับเอียงให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จนกว่าต้นมะพร้าวจะ ตั้งตรงขึ้นมานะครับเราก็ต้องเอนลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้งตรงขึ้นมาก็เอนลงไปพอได้3รอบแล้วก็เริ่มเอาลงดินเลยนะครับ การปลูก เทคนิค แบบง่ายๆนะครับ3 ปีออกผลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปชม นะครับออกผลทุกต้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สังเกตได้ว่าต้นเล็กนะครับก็ยังออกดอกติดผลแล้วนะครับติดจันทร์ นะครับฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เราปลูกบนร่องน้ำนะครับร่องน้ำ ห่างกัน6 คูณ 6 เมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ก้นจีบนะครับ ลูกดกนะครับติดลูกดก ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับการใส่เกลือการ บำรุงดินยังไงนะครับภานุก็ได้ลงไว้หมดแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่ากด คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เบอร์ 0895628926 นะครับเกษตรวันหยุดภานุ ท่านใดที่สนใจพันธุ์มะพร้าวนะครับก็มีร้านแนะนำให้ได้นะครับภานุไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ แต่ว่า ซื้อแล้วประทับใจนะครับได้พันธุ์แท้นะครับ การจะปลูกทั้งทีก็เราต้องเน้นพันธุ์แท้จากสวนนะครับ ชมนะครับด้านนู้นก็ติด จันหมดแล้วนะครับติดผลหมดแล้วนะครับ เราปลูกแบบผสมผสานนะครับเกษตรผสมผสาน เทคนิควิธีการปลูกก็ดูในคลิป นะครับดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับวันนี้พาชมการปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ